ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ FC ช่องใจรักพระเครื่องกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับสำหรับ วันนี้นะครับมีพระมาแบ่งปันอีกหนึ่งชุดนะครับเอาไปรายการละ500 บาทนะครับ เอาไปรายการละ500 บาทนะครับพิเศษเลยนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับยังเหมือนเดิมนะครับติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 0954655834 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร 0954655834 นะครับพี่ ทางร้านเราเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดค่าส่งแต่อย่างใดนะครับ500จบแล้วจบเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มรายการแรกเลยนะครับพี่รายการที่1นะครับเป็นพระร่วงนะครับพี่องค์นี้เป็นพระร่วงหลังรางปืนนะครับองค์นี้เป็นพระร่วงหลังรางปืนนะพี่นะนี่เป็นพระสาย น่าจะเป็นทางลพบุรีนะครับเป็นพระเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงนะครับเนี่ยผิวแดงแบบแดงเลื่อๆเลยนะครับนี่แดงเลื่อๆแล้วผิวแตกหนังช้างเลยนะครับองค์นี้แตกหนังช้างเก่านะครับพี่เก่ามากนะครับแล้วก็ดูง่ายนะครับองค์นี้ดูง่ายนะชุดนี้จะเป็นพระเก่าๆนะครับที่เคยลงไปแล้วนะครับพี่ เป็นพระเก่าๆที่เคยลงไปแล้วนะครับแล้วดูนะครับนี่ความเก่านะครับเก่าจริงนะครับพี่แบบนี้เก่าจริงนะครับไม่ได้แกล้งเก่ากันเลยนะครับนี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับองค์นี้สวยๆเดิมๆเลยนะครับสำหรับพระร่วงหลังรางปืนนะครับพี่องค์นี้เอาไป500 บาทนะครับ รายการแรกก็เล้าใจแล้วนะครับต่อมารายการที่2นะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่หมุนนะครับทิติสีโลนะพี่นะเหรียญอายุ105 ปีนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเลี่ยมพลาสติกเก่าวินเทจนะครับ เป็นเหรียญเก่าเลี่ยมวินเทจเลยนะครับนี่พี่ดูนะครับ นี่ความสวยนะครับความงดงามนะครับนี่เป็นเหรียญจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นเกจิดังเลยนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานนะครับนี่อายุ105 ปีนะครับแล้วดูผิวดิพี่ผิวแบบผิวยังเป็นผิวเดิมๆอยู่เลยนะครับ ผิวพระยังเป็นผิวเดิมๆอยู่เลยนะพี่นะสวยนะครับพี่แบบนี้สวยมากนะครับนี่ อายุ105 ปีนะครับอายุ105 ปีดูโค้ดนะครับนี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ เอา500 บาทนะครับเอา500 บาทนะครับ ต่อมารายการที่3นะครับเป็นภาพถ่ายนะครับของหลวงพ่อทาบนะครับวัดกระบกขึ้นพึ่งนะครับพี่เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งนะครับด้านหลังเนี่ยเขาจะมีไม่รู้ว่าเป็น ผงพุทธคุณอะไรนะครับพี่ไม่รู้เป็นผงพุทธคุณอะไรนะครับเนี่ยพี่นี่ดูนะครับแล้วนะพี่เลี่ยมอย่างดีนะครับเลี่ยมอย่างดีนะครับขอ500 บาทเท่านั้นเองนะครับพี่ขอ500 บาทเท่านั้นเองนะครับพระเนี่ยพี่ดูนี่ ดูนะครับกระดาษเป็นกระดาษหนังไก่เก่าเลยนะครับพี่เป็นกระดาษหนังไก่เก่าเลยนะครับนี่พี่ดูดินี่เป็นภาพขาวดำนะครับเป็นภาพขาวดำแล้วสวยนะครับขอ500 บาทนะครับพี่สำหรับภาพถ่ายนะครับหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งนะครับเอา 500 ต่อมารายการที่4นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับพรหมปัญโยนะครับพี่ หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับเป็นเหรียญปี2531นะครับเนื้อทองแดงนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดง กระไหล่ทองนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหล่ทองนะครับนี่ พี่ดูนะครับความคมชัดนะครับของเหรียญนะครับพี่เหรียญสวยมากนะครับพี่เหรียญนี้สวยมากนะครับนี่ดูนะครับ ร่องรอยความคมชัดนะครับตัวอักขระรายยันต์ต่างๆนะครับมีความชัดเจนนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะดูใบหน้าใบตานะครับนี่ ความสวยนะครับเหรียญสมบูรณ์มากนะครับแล้วดูโค้ดนะพี่นี่ มีโค้ดตอกแบบ คมๆนะครับพี่คมๆเลยนะครับนี่ดูนะครับเม็ดตาชัดแจ๋วเลยนะครับเหรียญนี้ขอ500บาทนะครับเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับเอา500นะครับต่อมารายการที่5นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับอันนี้เป็น เนื้อตะกั่วนะครับพี่เป็นเนื้อตะกั่วนะครับเป็นสมเด็จนะครับหลังเรียบนะครับพี่หลังเรียบนะครับสวยเก่านะครับพี่สวยเก่าสวยเดิมเลยนะครับนี่สำหรับ สมเด็จนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับนี่ดูนะครับร่องรอยความเก่านะครับเก่าจริงนะครับพี่แบบนี้เป็นตะกั่วเก่าจริงแล้วนี่ดูนะครับ เดิมๆเลยนะพี่นะอายุได้นะครับตะกั่วอายุได้เลยนะครับ สำหรับพระสมเด็จนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับเป็น <coughs> สมเด็จหลังเรียบนะครับนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ ขอ500บาทนะครับขอ500บาทนะครับเนี่ยสวยๆเลยนะครับรายการที่5นะครับเอาไป500นะครับพี่ต่อมารายการที่6นะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทธโธนะพี่นะเนื้อทองแดงนะครับวัดบ้านไร่นะครับองค์นี้หลุดโค้ดนะครับพี่องค์นี้หลุดโค้ดนะครับนี่ดูนะครับแล้วรอยปาดนะพี่เป็นปาดแบบพระแท้ดูง่ายนะครับเป็นปาดแบบพระแท้ดูง่ายแต่เสียดายนะพี่นะหลุดโค้ดเท่านั้นเองนะครับหลุดโค้ดเท่านั้นเองนะครับแล้วดูนะครับหน้าตาพระนะครับนี่ คมนะครับพระเนี่ยไม่มีริ้วรอยการใช้เลยนะพี่นะพระเนี่ยไม่โดนริ้วรอยการใช้เลยนะครับนี่ดูหน้าดูตานะครับนี่สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะครับนี่สำหรับ รูปหล่อนะครับหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะพี่นะดูจีวรนะครับคมผิวสวยเลยนะพี่นะคมผิวสวยเลยนะนี่เดี๋ยวค่อยๆดูนะครับเนี่ย ขอ500บาทนะครับพี่ขอ500บาทนะครับรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7นะครับเป็นเหรียญพระไพลีพินาศนะครับเนื้อทองแดงนะครับพี่นี่เป็นเหรียญพระไพลีพินาศนะครับเนื้อทองแดงนะครับสวยนะครับพี่ผิวไฟเลยนะครับเหรียญนี้ผิวขึ้นผิวไฟสวยๆเดิมๆเลยนะครับเนี่ยพี่นี่ขอ500บาทนะครับดูตัวตัดนะครับแล้วดูความเก่านะครับพี่2495นะพี่เป็นเหรียญ2495นะครับสำหรับเหรียญพระไพลีพินาศนะครับวัดบวรนะครับพี่ เอา500บาทนะครับเอา500บาทนะครับรายการที่7นะครับต่อมารายการที่8นะครับเป็นนางพญาพิมพ์แข้งตรงนะครับพี่ องค์นี้เป็นพระนางพญาพิมพ์แข้งตรงนะครับนี่ดูพิมพ์นะครับ แล้วดูนะครับด้านข้างนะพี่หนาตึบนะครับพี่ด้านข้างหนาตึบนะครับแล้วดูนะครับเนื้อจัดนะครับพี่องค์นี้เนื้อจัดนะครับ สวยนะครับสวยนะครับนี่ดูนะครับ ร่องรอยนะครับความเก่าความสวยความเดิมนะครับเดิมๆคลาสสิกเลยนะพี่นะสำหรับพระ นางพญานะครับปี15เอ้ยขอพูดเบอร์ไปอย่างเลยเป็นนางพญานะครับพิมพ์แข้งตรงนะพี่นะเป็นพิมพ์แข้งตรงนะครับเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะมีคราบกรุด้วยนะพี่เนี่ยมีคราบกรุนะครับความจริงนะพี่องค์นี้มันไม่อยากจะหยิบมานะพี่นะแต่เดี๋ยวกลัวพี่ๆจะไม่ได้แบบมีพระดีๆนะครับไม่จะกลัวแบบ ไม่มีพระดีๆมาแบ่งเลยนี่เลยเอาองค์นี้ติดมาด้วยนะครับสำหรับนางพญาแข้งตรงนะครับองค์นี้เนื้อดำๆนะครับเอาไป500บาทนะครับเอาไป500บาทนะครับต่อมารายการที่9นะครับ รายการที่9นะครับเป็นเหรียญ พระศรีอานนะครับยืนโปรดสัตว์นะครับพี่เป็นเหรียญพระศรีอานยืนโปรดสัตว์นะครับวัดอินนะครับพี่นี่ดูนะครับเป็นเหรียญกะไหล่เงินนะครับพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญกะไหล่เงินนะครับแล้วดูนะครับนี่ อักขระรายยันชัดเจนนะครับดูขอบข้างนะครับพี่เหรียญนี้เป็นขอบข้างเลื่อยนะครับนี่ไม่มีกั๊กนะครับต้องบอกก่อนนะครับไม่มีกั๊กนะครับนี่ตาดีได้ นะครับพี่ตาดีได้ของดีนะครับนี่ต้องบอกก่อนเลยนะครับเป็นเหรียญพระศรีอานยืนโปรดสัตว์นะครับสวยๆเดิมๆนะพี่นะสวยๆเดิมๆเลยนะครับนี่สวยมากนะครับองค์นี้สวยมากนะครับสำหรับเหรียญพระศรีอานยืนโปรดสัตว์นะครับเหรียญนี้นะครับพี่เอาไป500บาทนะครับรายการที่9นะครับต่อมารายการที่10นะครับเป็นพระปิดตานะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับเป็นจัมโบ้1นะครับเนื้อผงใบลานนะครับพี่นี่มีเส้นเกษานะครับ องค์นี้มีเส้นเกษานะพี่นะดูนะครับและเนื้อนะพี่เนื้อเก่านะครับเนื้อเก่านะครับพระอยู่ในฟอร์มที่สวยนะครับ พระอยู่ในฟอร์มที่สวยสมบูรณ์นะครับนี่พี่ดูนะครับโอ้โหร่องรอยนะครับการกดพิมพ์นะพี่นะนี่ดูความคมชัดนะพี่นี่ดูความคมชัดนะพี่นะเนี่ยสวยๆเดิมๆเลยนะครับสวยเดิมเลยนะครับสำหรับพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับพี่นี่เดิมๆสวยๆเลยนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะพี่นะสำหรับ พระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับเนี่ยสวยเดิมนะครับองค์นี้สวยเดิมนะครับขอสัก500 บาทนะครับขอสัก500 บาทนะครับรายการที่10นะครับต่อมารายการที่11นะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่ออุ่นนะครับวัดตาลกงนะพี่นะองค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับปี น่าไม่แน่ใจว่าปีอะไรนะพี่นะเนี่ยแล้วดูนะครับพระมีโค้ดนะครับสำหรับ รูปหล่อนะครับหลวงพ่ออุ่นนะครับวัดตาลกงนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับนี่ดูนะครับ นี่ รอยตัวตัดข้างนะครับแล้วดูนะครับความคมชัดนะครับของพระนะพี่สวยๆเดิมๆนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับนี่ดูนะครับนี่เห็นยันเม็ดตาดำนะครับเห็นยันเม็ดตาดำนะครับพี่แล้วพระนะพี่เก่านะครับเก่านะครับนี่หลวงพ่ออุ่นนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ สวยนะครับพี่สวยนะครับองค์นี้สวยงามมากนะครับเอาไป500 บาทนะครับรายการที่11นะครับต่อมารายการที่12นะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับพี่พิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับองค์นี้นี่ไม่อยากเอามาขายเลยนะพี่นะ500นะพี่ต้องบอกก่อนเลยแต่แบบว่า เดี๋ยวมันต้องมีพระดีๆมาแบ่งปันนะพี่ต้องบอกอย่างนี้ครับมันต้องได้ของดีนะครับไม่ใช่แบบพระอะไรก็ไม่รู้นะครับมาแบ่งกันนะพี่เนี่ยมันต้องดูแบบเนี่ยเนื้อเก่าๆจัดๆแบบนี้นะครับแล้วดูหน้าดูตานะพี่นะพระผ่านการใช้นะครับแบบนี้สวยนะพี่นะในส่วนตัวนะครับองค์นี้ผมชอบเลยนะครับพี่เนี่ยในส่วนตัวนะองค์นี้ผมชอบเลยนะครับดูเนื้อนะพี่นี่แล้วดูความเก่านะครับเนี่ยดูพิมพ์นะครับดูร่องรอยการใช้นะครับการ ด้านใต้ฐานนี่ก็จะเป็นเบ้ากระดกนะครับจะเป็นการเทหยอดทีละองค์นะพี่นะเนี่ยเป็นเบ้าแบบรอยเดือดชัดเจนนะครับแล้วดูพิมพ์เขานะพี่นะเนี่ยดูพิมพ์เขานี่ พิมพ์เขาถูกนะครับพระก็สวยเนื้อเขาจัดนะครับเนี่ย500เนี่ยพี่ต้องรีบตัดสินใจโดยด่วนนะครับพี่ต้องตัดสินใจโดยด่วนนะครับ ต่อมารายการที่13นะครับเป็น เหรียญหลวงปู่รอดนะครับวัดบางน้ำวนนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับ2477นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเหรียญไม่มีบวมนะครับเหรียญไม่มีบวมนะพี่นะเหรียญไม่มีบวมเลยนะครับแล้วเดี๋ยวดูนะครับนี่กระแสโลหะนะครับความเก่านะครับ ตัวโลหะนะพี่เก่ามากนะครับตัวโลหะนี่เก่ามากนะครับเดี๋ยวดูขอบข้างนะครับขอบข้างนี่เหมือนจะเป็น รอยฟันเลื่อยนะครับพี่เหมือนจะเป็นรอยฟันเลื่อยนะครับนี่สวยๆนะครับสวยๆเลยนะพี่นะเหรียญสวยมากนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่รอดนะครับวัดบางน้ำวนนะพี่นะ2477นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูหน้าดูตานะครับดูความเก่าของตัวเหรียญนะครับเนี่ย เก่านะครับแล้วสวยนะครับนี่ดูนะครับเหรียญสวยมากนะครับเหรียญสวยมากนะครับนี่ดูนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่รอดนะครับวัดบางน้ำวนนะครับเหรียญนี้เอาไป500 บาทนะครับเอาไป500 บาทนะครับรายการที่13นะครับต่อมา14นะครับพี่โอ้โห แต่ละรายการนะพี่ดูดิเนี่ยแต่ละรายการพี่ดูเอานะครับเป็นพระปั๊มนะครับหลวงปู่ทวดนะครับปี07นะครับนี่นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะครับสำหรับเตารีดหลังเป็นเตารีดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับปี2507นะครับนี่ดูนะครับ พระนะพี่เขาก็มีร่องรอยการใช้บ้างนะครับตามกาลเวลานะครับตามสภาพนะครับ องค์นี้ใช้น้อยหน่อยก็ถือว่ายังสวยสมบูรณ์นะครับนี่ดูนะครับ พระมีผิวเปิดนิดๆนะครับแต่สภาพโดยรวมนะพี่ต้องบอกก่อนว่า 80-90% นะครับ 80-90% นะครับสำหรับ องค์นี้นะพี่เนี่ยดูนะครับและราคาอย่างเงี้ยพี่ปิดได้เลยนะครับ500 บาทพี่ปิดได้เลยนะครับถูกมากนะพี่นะรายการที่14นะครับต่อมารายการที่15นะครับเป็นกิ่งนะครับพี่เป็นกิ่งพิมพ์เล็กนะครับอันนี้น่าจะเป็น หลวงพ่อจาดนะครับวัดบางกระเบานะครับพี่เป็น พระกิ่งนะครับพิมพ์เล็กนะครับ กิ่งดังนะครับพี่กิ่งดังนะครับแล้วก็เนื้อเก่านะครับเนื้อเก่ามากนะดูนะครับ สวยนะครับพี่องค์นี้สวยนะครับเนี่ยสวยเลยพี่เดิมเลยนะครับนี่สำหรับ พระกิ่งนะครับ หลวงพ่อจาดนะครับวัดบางกระเบานะพี่นะดูเนื้อเลยพี่ดูเนื้อและดูร่องรอยการใช้นะครับ สวยนะครับสวยมากนะครับด้านใต้ฐานจะเป็นรอยอุดกริ่งนะครับดูพวกคราบเหงื่อคราบไคลคราบเบ้านะพี่มันแบบ เนี่ยมันจัดมากนะพี่เนื้อมันจัดมากนะครับเอา500บาทเท่านั้นเองนะครับเอา500บาทเท่านั้นเองนะครับกิ่งพิมพ์เล็กนะครับรายการที่15นะครับต่อมารายการที่16นะครับเป็นพระชัยนะพี่นะองค์นี้เป็นพระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะครับเป็นพระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังนะครับพี่นี่ดูนะครับด้านใต้ฐานนะครับมีอุดคลั่งนะครับพี่มีอุดคลั่งหรืออุดชายนรงค์นะพี่นะแล้วเนื้อพระนะพี่เก่ามากนะครับเนื้อพระนี่เก่ามากนะเนี่ยถึงยุคนะครับพี่ถึงยุคเลยนะครับนี่ดูนะครับร่องรอยต่างๆนะครับความเป็นธรรมชาตินะครับความสวยความเดิมนะพี่องค์นี้สวยเดิมนะครับองค์นี้นี่สวยเดิมเลยนะครับสำหรับ พระชัยนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่เนี่ยองค์เนี้ย500บาทเดิมๆสวยๆเลยพี่ เดิมๆสวยๆเลยนะครับ500นะครับจัดได้จัดนะครับองค์นี้จัดได้จัดนะครับเอา500บาทนะพี่นะรายการที่16นะครับต่อมารายการที่17นะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่ศรีนะครับอายุ126ปีนะครับเขาเรียกเหรียญพรหมวิหารธรรมนะครับพี่นี่เป็นเหรียญพรหมวิหารธรรมนะครับดูตัวตัดนะครับนี่ดูตัวตัดนะครับเป็นตัดทรายครึ่งมีดนะครับดูโค้ดนะพี่นะนี่โค้ดนะครับพระแท้นะพี่นะนี่ดูนะครับโค้ดตรงคอนะพี่นะนี่แล้วเหรียญนะพี่ดูนะครับ คมมากนะครับเหรียญคมมากนะเนี่ยพี่ดูดินี่ดูง่ายๆนะครับ พี่สวยมากนะครับเหรียญนี้สวยมากนะครับพี่เนี่ยสวยมากนะครับ แล้วดูเลยพี่นี่ ผิวพรรณเดิมๆนะครับดูง่ายๆนะปี2518นะครับเหรียญพรหมวิหารธรรมหลวงปู่ศรีนะครับเอา500บาทนะครับ รายการที่17นะครับต่อมา18นะครับ18นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งนะครับวัดท่ากระบือนะครับพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งนะครับวัดท่ากระบือนะครับ2484นะครับพี่เป็นเหรียญ2484นะครับ สวยนะครับพี่สวยเก่าแล้วก็เดิมด้วยนะครับเหรียญนี้สวยเก่าแล้วก็สวยเดิมด้วยนะครับนี่ดูนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับดูตัวตัดนะครับพี่ให้พี่ๆพิจารณาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ส่องนะครับให้ดูกันทุกมิตินะครับนี่ดูพื้นเหรียญนะครับนี่ตัวหนังสือนะครับดูหน้าดูตานะครับสวยๆสมบูรณ์แบบนี้นะพี่นะเนี่ยเหรียญสวยแล้วก็สมบูรณ์มากนะครับเอา500บาทนะครับพี่เอาไป500บาทนะครับรายการที่18นะครับต่อมา19นะครับ19นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเอียนะครับวัดบ้านด่านนะครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับเนื้อทองแดงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูขอบตัวตัดก่อนนี่ ให้ดูขอบตัวตัดนะครับเหรียญแบบ ไม่บวมเลยนะพี่นะเหรียญไม่มีบวมนะครับแล้วดูตัวตัดนะพี่นี่ เป็นตัวตัดทรายนะครับเป็นตัวตัดทรายนะครับ นี่ดูโค้ดนะครับดูโค้ดนะครับ หลวงพ่อเอียนะครับนี่พระผ่านการใช้นะครับ พระผ่านการใช้มาบ้างนะครับแต่ ยังได้ดูง่ายนะครับยังได้ดูง่ายดูแบบ เดิมๆยังสวยสมบูรณ์อยู่เลยนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับวัดบ้านด่านนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพี่แบบนี้นะครับพี่ขอสัก500 บาทนะครับขอ500 บาทนะครับรายการที่20ต่อมา21นะครับเป็นตะกรุดนะครับหลวงพ่อตัดนะครับวัดชายนานะพี่นะ ดอกนี้นะเป็นตะกรุดตะกั่วนะครับแล้วดูนะครับนี่ รอยจานนะครับรอยจานแผ่วๆนะพี่นะเนี่ยเจ้าของเก่าในดอกนี้ผมได้มานานแล้วได้มาแรมปีแล้วพี่เนี่ยได้มาแรมปีแล้วก็เคยมาลงแบ่งปันพี่ๆนะครับแต่ก็เปิดเป็นพันนะพี่นะเมื่อก่อนนี่เปิดเป็นพันเลยไปเปิดพันหนึ่งอะไรประมาณนะพี่นะ เนี่ยแต่วันนี้หิวนะครับวันนี้หิวนะครับเนี่ย นี่นะครับนี่สวยๆเลยนะครับสำหรับตะกรุดนะครับหลวงพ่อตัดวัดชายนานะครับพี่ดอกนี้สวยเดิมนะครับ ดอกนี้สวยเดิมนะและดูจานนะครับนี่ดูจานนะครับเดิมๆคลาสสิกเลยนะครับพี่ดอกนี้เดิมๆคลาสสิกเลยนะครับเอาไป500 บาทนะครับตะกรุดหลวงพ่อตัดวัดชายนานะครับรายการที่21นะครับต่อมารายการที่22นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ วัดบ้านไร่นะครับพี่ปี12นะครับ เป็นเหรียญปี12นะครับนี่ดูนะครับ ร่องรอยนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพี่เหรียญเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเก่าสวยเดิมนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเหรียญเก่าสวยเดิมนะครับนี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับวัดแจ้งนอกนะครับ เอาไป500 บาทเหมือนกันนะครับเหรียญนี้ มีร่องรอยผ่านการใช้มาบ้างนะครับ มีร่องรอยผ่านการใช้มาบ้างนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับเอาไป500 บาทนะครับเหรียญนี้ขอ500นะครับรายการที่22นะครับ ต่อมา23นะครับเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นนะครับของหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับพี่ เนื้อทองแดงลมดำนะครับเหรียญเนี่ยดำแผลบเลยนะครับเหรียญนี้ดำแผลบเลยนะพี่นะเหรียญนี้สวยมากนะครับ เหรียญนี้สวยมากนะครับนี่สำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ สวยๆเดิมๆนะพี่แล้วดูนะพี่นะเหรียญมีตะบงตะไบนะครับชัดเจนนะครับนี่ดูนะครับ ผิวลมดำเนี่ยเดิมๆยังอยู่เลยนะพี่นะผิวลมดำเดิมๆจากวัดนะพี่ นี่ดูนะครับ สวยนะครับพี่เหรียญแบบนี้สวยมากนะครับนี่แล้วดูตัวตัดนะครับเนี่ยผมจะไม่หลบไม่ซ่อนนะครับพี่ให้พี่ๆดูเลยนะครับตัวตัดเป็นตัวตัดทรายครึ่งมีดนะครับ เป็นตัวตัดทรายครึ่งมีดยุคหนึ่งกว่านะครับ ยุคหนึ่งกว่านะครับเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นนะพี่นะเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นนะครับ สวยๆเลยนะพี่นะเหรียญเนี้ยเอา500 บาทนะครับผิวนั่นแบบผิวน้ำมันก๊าซเลยพี่ผิวน้ำมันก๊าซเลยพี่ต่อมารายการที่24นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปี17นะครับเป็นเหรียญปี17นะครับหลวงพ่อคูณนะครับนี่ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญสภาพใช้1เหรียญนะครับเป็นเหรียญสภาพใช้1เหรียญนะครับแต่ความดูง่ายนะครับความเก่านะครับเนี่ยเก่าแน่นอนนะครับแบบนี้ นะครับเป็นเหรียญลมดำนะครับ เนี่ยดูตัวตัดข้างนะครับค่อยๆให้ดูนะครับแล้วก็ประกอบกับ ส่องด้านอื่นๆให้ดูนะครับให้ทั่วเหรียญเลยนะพี่นะให้ทั่วเหรียญแล้วเหรียญมีรอยจานนะครับแล้วเหรียญมีรอยจานนะครับสองฝากข้างนะพี่นะเพียงแต่ว่าเหรียญนะพี่ผ่านการใช้นะครับเพียงแต่ว่าเหรียญเนี่ยผ่านการใช้นะครับทำให้แบบ ไม่ 100% เท่านั้นเองนะครับแต่เหรียญยัง เนี่ยดูสวยนะครับไม่มีบวมนะครับเหรียญไม่มีบวมนะพี่นะเอา500บาทนะครับเอา500บาทนะครับต่อมารายการที่25นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองนะครับวัดเขากบนะพี่นะนี่ รูปหล่อหลวงพ่อทองวัดเขากบนะครับนี่ แล้วดูนะครับด้านใต้ฐานนะครับมีอุดผงพุทธคุณนะครับใต้ฐานองค์พระนะครับมีอุดผงพุทธคุณนะครับพี่พระสวยนะครับพี่องค์นี้พระสวยนะครับ เดี๋ยวดูหน้าดูตาพระก่อนนี่ดูหน้าดูตาพระก่อนนะครับ เดิมๆเลยพี่องค์นี้เดิมๆเลยนะครับพระหล่อโบราณนะครับเนี่ยดูง่ายๆนะครับองค์นี้ดูง่ายๆนะครับแล้วดูหน้าดูตานะครับนี่ สวยนะครับสวยนะครับนี่ สำหรับรูปหล่อนะครับหลวงพ่อทองนะครับวัดเขา <coughs> วัดกบนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อทองวัดกบนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่เป็นพระหล่อโบราณนะครับองค์นี้สมบูรณ์มากด้วยพี่เอา500นะครับรายการที่25นะครับเอา500ต่อมานะครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อโมนะครับนี่จังหวัดชัยนาทนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโมนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับนี่ดูนะครับด้านใต้ฐานมีอุดผงพุทธคุณเหมือนกันนะครับเป็นพระปั๊มนะครับพี่เป็นพระปั๊มนะครับเก่านะครับพี่แบบนี้เก่าและเดิมนะครับเก่าและเดิมนะครับนี่สวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆเลยนะครับนี่สวยๆเลยนะครับเดิมๆคลาสสิกนะครับแบบนี้เดิมๆคลาสสิกนะครับสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อโมนะครับเอาไป500บาทนะพี่นะเอา500บาทนะครับหลวงพ่อโมชัยนาทนะพี่นะ500ต่อมารายการที่27นะครับ27นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่องค์นี้เป็นวัดระฆังนะครับ องค์นี้เป็นวัดระฆังนะครับสวยนะครับพี่ องค์นี้สวยนะครับรายการที่27นะครับเดี๋ยวดูนะครับดูมวลสารนะพี่นะค่อยๆไล่ดูมวลสารดูเนื้อไปนะครับ เนี่ยค่อยๆดูมวลสารนะครับ เก่าๆนะพี่นะเนี่ยดูเม็ดมวลสารนะพี่เนี่ย เดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับ สวยนะครับพี่และเก่ามากนะครับ พระนี่เก่ามากนะพี่ดูเส้นนะครับมีเส้นรองพิมพ์ขึ้นมานะครับพี่นี่ดูเนื้อครับเนื้อมีความหนึกนะครับเนื้อมีความหนึกนะครับแล้วพระนะพี่ คมมากนะครับพระคมมากนะครับขอ500บาทนะครับ27นะครับ ต่อมา28นะครับ28นี่ก็เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วดูเส้นตัดนะครับเส้นตัดเนี่ยเขาตัดชิดเส้นบังคับพิมพ์เลยนะพี่นะเนี่ยเขาตัดแบ่งนะพี่ตัดชิดเส้นบังคับพิมพ์เลยนะครับ พระสวยนะครับเนื้อแก่งเก่านะครับ เดิมๆเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ สมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ยดูดิพี่นี่ เดิมๆสวยๆนะพี่นะเดิมๆสวยๆเลยนะครับสำหรับ สมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับรายการที่28นะครับ28นะครับเนี่ยสวยเดิมนะครับมวลสารจัดนะครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับพี่นี่เนื้อเก่าถึงยุคนะครับอันนี้พระเกศไม่ทะลุซุ้มนะครับแต่ดูนะครับพี่เนี่ยดูเนื้อนะพี่ เป็นไงพี่เนื้อเป็นมันเลยนะครับ เอาไป500 บาทนะครับรายการที่28นะครับต่อมา29นะครับ29นะครับองค์นี้ มีคราบลักติดด้วยนะครับนี่แล้วบางเฉียบนะครับองค์นี้บางเฉียบนะครับพี่เดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ ดูด้านข้างนะพี่นะดูเนื้อนะครับดูเนื้อดูความเก่านะครับ เก่าๆเดิมๆนะพี่นะเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ สวยนะครับพี่แบบนี้สวยนะครับเนี่ยสำหรับสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับพี่เนี่ยดูนะพี่นี่ สวยๆเดิมๆนะครับเอาไป500 บาทนะครับเอาไป500 บาทนะครับดูเนื้อดูนะครับ นี่เก่าๆเดิมๆนะครับพี่ขอ500นะครับรายการที่29นะครับ29ขอ500นะครับ30นะพี่นะ30นี่องค์นี้เนื้อจัดหน่อยนะครับองค์นี้เนื้อจัดหน่อยแบบ ดูเลยพี่พวกมวลสารต่างๆนะพี่นะไม่ว่าจะเป็นพวก ก้อนแดงๆนะครับนี่ก้อนแดงๆนะครับก้อนแบบเป็นก้อนมวลสารต่างๆนะพี่องค์นี้จัดมากนะครับองค์นี้เนื้อจัดสวยมากนะไปดูนะพี่นี่ ไล่ดูได้เลยพี่เนี่ยจะมีก้อนแดงๆเยอะมากนะเป็นดินทางกำแพงเพชรเนี่ยเยอะมากนะครับสำหรับองค์นี้แล้วนี่ พี่ดูดิพี่และเนื้อนี่เป็นเนื้อจัดโคตรมันนะพี่นะเนื้อจัดโคตรมันนะเนี่ยดูดิพี่นี่โอ้โห500ผมว่าเช่าไปเถอะพี่ เนื้อแบบนี้นะครับพระสไตล์นะพี่เนื้อเนี้ยพี่เช่าไปเถอะพี่500นะครับเป็นวัดระฆังสภาพใช้นะครับ เนื้อหาจัดจ้านมากนะครับรายการที่30เอา500นะครับ ต่อมา31นะครับองค์นี้ก็เป็นพระที่สวยนะครับเนื้อเก่าแก่งอีกหนึ่งองค์นะพี่นะอยู่ในตลับเลดนะครับอยู่ในตลับเลดนะครับนี่ เนี่ยพี่ดูดิพระแตกลายงานะครับพระแตกเก่าลายงาเลยพี่นะผิวแบบ มันๆแล้วก็เก่าๆแห้งๆแตกๆนะครับเนี่ย ดูเนื้อนะพี่เนื้อแบบเป็นธรรมชาตินะครับ เนื้อเป็นธรรมชาตินะครับเนื้อนี้นะครับสวยมากนะครับ เนื้อนี้สวยมากนะครับแล้วดูนะครับ นี่ผิวพรรณเดิมๆนะครับ ผิวพรรณเดิมๆสวยๆนะครับพี่สำหรับ สมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับรายการที่31นะครับ องค์นี้เนื้อจัดอีกหนึ่งองค์นะครับเอาไป500 บาทนะครับเอาไป500 บาทนะครับ ต่อมารายการสุดท้ายนะครับรายการที่32นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มนะพี่นะ องค์นี้พิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มนะครับมีพวกคราบทองด้วยนะพี่นะนี่ดูนะครับ พวกรอยปูไต่นะพี่นะเนี่ยรอยปูไต่รอย มวลสารต่างๆนะครับเนื้อเก่ามากนะครับพี่เนื้อเก่ามากนะแล้วไล่ดูนะพี่เนี่ยผมไล่ดูให้เลยนี่ ดูนะครับ นี่เนื้อนะครับเป็นมันเลยพี่เนื้อเป็นมันเลยพี่นะสวยๆเดิมๆนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับรายการที่32นะครับองค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวยมากนะครับขอ500 บาทเท่านั้นนะครับขอ500 บาทเท่านั้นนะครับเนี่ย ปิดก่อนได้ก่อนนะครับสมเด็จสวยๆแบบนี้พี่พิมพ์ใหญ่นะครับพระประธานพิมพ์ใหญ่เลยพี่นี่ เอา500นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามาโดยด่วนเลยนะครับไม่ต้องรอคลิปจบนะโทรเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ